วัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Kaiden_obake เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เชิญรับฟังได้เลยครับ และก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงตำนาน Adlet หรือมนุษย์ครึ่งสุนัข เป็นเผ่าพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตในเทพนิยายของชาวเอสกิโมของกรีนแลนด์ มีลักษณะท่อนล่างเป็นสุนัข ส่วนท่อนบนเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์เพศชาย โดย Adlet จะมีความสามารถด้วยการวิ่งเร็ว รวดเร็วเหมือนสุนัข ในตำนานของชาวเอสกิโม แสดงให้เห็นว่า Adlet มีความขัดแย้งกับมนุษย์ โดยมีการต่อสู้กันหลายครั้ง ในบางครั้งพวกเขาก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่กินเนื้อมนุษย์ โดยมีตำนานของ Adlet ว่าไว้ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่กับพ่อของเธอ เธอไม่ยอมมีคู่ครองหรือแต่งงาน แต่วันหนึ่งเธอได้ไปตกหลุมรักสุนัขตัวหนึ่ง ชื่ออิจิรัง โดยมีจุดสีขาวและจุดสีแดง เธอได้มีลูกกับอิจิรัง ในจำนวนลูก10คนของเธอ 5 คนเป็นสุนัข และอีก 5 คนเป็นครึ่งคนครึ่งสุนัข นั่นคือ Adlet เนื่องจากอิจิรังไม่ไปล่าสัตว์ หรือหาอาหารให้กับลูกๆ ลูกๆของเขาจึงหิวมาก เธอกับอิจิรังจึงตัดสินใจได้แอบฆ่าพ่อของเธอให้เป็นอาหารเลี้ยงให้กับลูกๆของเธอ และในที่สุดเมื่อไม่มีอาหาร เธอกับอิจิรังและลูกๆของพวกเธอ ก็ได้ขึ้นเรือและพาพวกเขาออกจากเกาะไปยังเกาะเล็กๆแห่งอื่น เพื่อตั้งรกรากใหม่ โดยมีความเชื่อว่าพวก Adlet ที่ได้ขึ้นเรือและไปยังเกาะอื่นๆ ได้เริ่มตั้งรกรากเป็นแผ่นดินใหญ่ และมีความเชื่อว่าพวกเขากลายเป็นบรรพบุรุษของชาวยุโรปในปัจจุบัน ก็สำหรับวันนี้นะครับ ตำนานของ Adlet ได้จบไปแล้ว อาจจะมีเนื้อหาผิดไปบ้าง ก็ขอโทษมาด้วยนะที่นี้นะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ใน EP หน้านะครับ ขอบคุณมากครับ